แอนเอารถมา service นะคะ
เอา โอเค
มา full ล้าง
เพราะว่าสิบสองมันเป็นอเมริกาไง
ล้างใหญ่ไปเลยแล้วก็นี่ยางเดี๋ยวให้โก้ดูให้
รีบวันนี้ไม่รีบส่งเมียแล้ว
โคตรเน่าอะค่ะ
ตัวนี้มัน
โอ้โห โอ้โห งานใหญ่ งานใหญ่โก้เลยเนี่ย
แต่มันใส่ได้ใช่ป่ะสื่อ
ใช่ไหมโก้
ใช่ครับ จัดการให้ครับ
ของร้านสวย
พี่โบไปเติมหน้าเลย
เดี๋ยวบอกเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปเติม
ก่อน
เขาก็เอาแล้ว
มาคันนี้พี่ปอนแรป
ต้องติดงานติดอันนี้ชิ้นหนึ่ง
ไม่ก็ติดดำไปเลย
ต่อเลยอันเนี้ย
สมัยก่อนที่แบบ
ประมาณนี้ครับ ไว้แวะมาชมได้ อยู
แล้วสุดท้ายก็ไปจบกันทุกคนก็ไปจบกันเซเลรี่วิกอร์
่ นี่ หล่อมากเลยคันนี้
เซเลรี่วิกอร์เลลี่เนสบ้างวิกอร์เลลี่บ้างใส่ดุมชักหาล้อเอสมาใส่ โอเค
อยู่พัฒนาการ พี่โบร้านอยู่ที่ไหนนะคะ พัฒนาการเนาะ พัฒนาการห้าสิบสามนะคะ ไม่ได้หน้ามานะคะ แต่หน้าหมาอีกเรื่องแค่โอ้
ใช่ข้อเท้าพี่เล็กมากเลย
เออก็ใช่
มันจะไปชดเชยด้วยความกว้างแล้วพี่ก็เลยต้องใช้สามสิบหก
เออ พี่หน้าเท้ากว้างไง
Y
อืม ต้องวายใช่ไหม
ใช่ใช่ต้องเป็น Y สามโอ้โห
วายสามหก
ใช่
ไปหาจากไหนล่ะครับ
นี่ให้ลองดูนะ
เอายางมา service ได้รองเท้านะคะ เออ
<laughs> ลองดูนะ
นี่เอารถมา service ที่ Trihub นะคะ เอามาล้างแล้วก็มาให้โก้ช่วยดูยางให้ โอเค อันนี้เสร็จเรียบร้อยแหละ ฝากไว้ที่ร้านแล้ว เดี๋ยวค่อยมารับอีกที เดี๋ยววันรับเดี๋ยว พามาชมอีกรอบนะคะ วันนี้กลับโกแล้ว วันนี้ดีใจได้เจอพี่ป๊อตด้วย เจอโก้ด้วย เอามาให้โก้ช่วยดูให้ สงสารโก้เลย รถโคตรเน่าเลย <laughs> ไปแล้ว